ดีครับ
สวัสดีครับ ตังจะไปไหนครับ
ไปตักแหนแดงครับ
ตักไปให้อะไรครับ
ไปให้ไก่
ครับ ไปกันยังครับ
แล้ว
ครับ ไปกันเลย โอ้ยเก่งมากครับเอาใส่คู่ลูกใส่คู่ โอ้ อ่า ตักมาเลยไม่ต้องลงน้ำลูก เก่งมากครับอาตักขึ้นมา อ่า พอแล้วอ่า
ไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอครับ โอ้ยเก่งจังเลยครับอาเทแบบไหนโชว์สิเทแบบไหนลูก โอ้โห เก่งมากครับ อื้อหือ ตังครับได้แหนแดงยังครับ
ไปแดงครับ
เอาไปให้ไก่ยังครับ ครับผมไปเลย
เออ
อ่า เก่งมากครับ นี่เอาเทตรงไหนนี่ เทใส่ถังนี้เลยลูก ไม่ใช่เทเทใส่ถังนี้เออ
ตรงนี้นะ
ครับผมใส่ไปเลย โอ้ไก่มารอแล้วโอ้ไก่กินอร่อยเลย
ฟ้าไม่ตังอีก
ไม่ได้ <laughs> แต่แค่นี้อุ้ยตังเห็นอะไรไหม แม่เห็นไข่เป็ดด้วย นี่ แม่เห็นไข่เป็ด
ไปนู่นดิ
ไก่กินแหนแดงอร่อยเลย ตังเห็นไหมลูก
ไปไปนู่นตรงนู้น
ไปดูตรงไหนครับ
ไม่ไข่นะ ไปดู
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ
บ๊ายบาย
นี่อยู่ในกล้องทางนี้ลูก ไม่ใช่บ๊ายบายไก่บ๊ายบายเพื่อนๆอยู่ในกล้องน่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ใช่บ๊ายบายในกล้องนี่ลูกนี่
โอ้
ตัง
ย ตัวนั้นออกมา
อ่า ผมลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
ไหนพูดสิผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกล้องไม่ได้สวัสดีไก่
ตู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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย